กว่าจะเข้ามาได้นะครับ คูณคาเฟ่เมื่อกี้นะครับ ที่ถ่ายให้ดู มาจากเส้นนั้นนะ มันมาไม่ได้ พอเข้ามาเนี่ย เห็นรถ เอ ที วี มาเนี่ย อันนี้ฮาเลยนะครับ จริงๆมันต้องมาจากเส้นนี้นะครับ เนี่ยเข้ามา อันนี้คูณคาเฟ่นะครับ บรรยากาศนะครับร่มรื่นมากนะครับ อันนี้ก็คือที่จอดรถนะครับ ตรงนี้เป็นที่จอดรถ บรรยากาศโคตรได้อะบรรยากาศดีมากนะครับ ต้นไม้ร่มรื่นนะครับ เนี่ยมาถึงแล้วนะครับ คูณคาเฟ่นะครับ เข้าไปสั่งกาแฟ แล้วก็ไปหาที่นั่งภายในร้านได้นะครับ อ่าร้านก็จะร่มรื่นแบบนี้นะครับ ต้นไม้จะเยอะนะครับ เนี่ยอันนี้ธรรมชาติมาก ที่จอดรถก็จอดได้เยอะนะ ยังถือว่าจอดได้เยอะนะครับคือเป็นธรรมชาติที่ธรรมชาติที่ชุ่มชื่นมากนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นจุดที่เราต้องมาสั่งกาแฟก่อนนะ ก่อนที่เราจะไปหาที่นั่งนะครับ ที่นั่งด้านด้านหลังนะมันจะมีที่นั่งให้เรานั่งแบบร่มรื่นนะครับร่มรื่นนะครับ แล้วก็จะมีเสียงน้ำพุน่าจะน้ำตกนะครับ ตรงนั้นตรงข้างบริเวณข้างร้านนะครับ เป็นน้ำน้ำตกนะครับ บรรยากาศร่มรื่นมากนะครับ ตรงบริเวณด้านในนะครับ คืออ่าตรงนี้นะครับ เป็นจุดที่เราต้องมาสั่งกาแฟนะครับ เราจะนั่งข้างในก็ได้นะครับ ด้านในนะครับก็จะมีโต๊ะนะครับ มีโต๊ะให้เรานั่งนะครับ ก็จะมีแอร์นะครับ แต่ด้านข้างๆนะครับ ก็จะมีน้ำตก แล้วก็มีที่นั่งนะครับ บริเวณด้านหลังก็มีที่นั่งนะครับ อันนี้ก็คือภายในร้านนะครับ สวยงามนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ คุ้มค่ากับการที่เราลุยเข้ามานะครับอ่าตรงนี้นะครับเป็นบริเวณด้านข้างนะครับ ที่เราเข้ามานะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูนะครับอ่ามีเล้าไก่ด้วยนะครับ คือมันเป็นสวนที่ร่มรื่นมากนะครับอ่ามีบอนดำให้ดูด้วยนะครับ คือถ้าเกิดว่าใครนะครับ ท่านใดสนใจเนี่ย เขาบอกว่าติดต่อที่เคาน์เตอร์นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นไก่นะ เป็นไก่ตัวนี้กำลังฟักไข่อยู่นะครับ เฮ้ยใบมันเป็นอะไรอ่ะ ต้นไม้เยอะนะครับ ถือว่าร่มรื่นนะครับบริเวณด้านหลัง ตรงตรงนี้นะด้านหลังคาเฟ่นะครับก็จะมี หาที่นั่งนะครับก็ไปหาที่นั่ง ตรงนี้เป็นคอยล์ร้อนแอร์นะครับก็ เอามาตั้งไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ เดินท่อเข้ามา เข้าในร้านนะครับ ถ้าแบบนี้ก็จะอันตรายหน่อยนะครับเนี่ยอันตรายนะ ก็ต้องหาอะไรมา ครอบไว้ ขายกล้วยด้วยนะครับหัวปลี ก็มีนะครับ มาดู บริเวณโซนด้านหลังนะครับ เนี่ยคือโซนด้านหลังนะครับ โอ้ ร่มรื่นมากๆนะครับ บรรยากาศดีนะครับ มีป้ายนะครับ Coffee Shop นะครับที่เราเข้ามาเมื่อกี้นะครับแล้วก็ Toilet นะครับก็คือห้องน้ำก็ไปทางนี้นะครับ แหม่บรรยากาศนี้ดีมากนะครับ พาเดินมาดูนะครับ ตรงด้านนี้นะครับ อ่าร่มรื่นนะครับทางไปห้องน้ำนะครับก็จะไปทางนี้นะครับ มีบริเวณด้านหลังนะ ด้านหลังนะครับก็จะมีเหมือนคล้ายๆโรงเรือนตรงนั้นให้เรานั่งนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณด้านหลังนะครับก็จะมีที่นั่งนะ ตรงนี้เป็นที่นั่ง เดินขึ้นไปดูนะครับ ขึ้นมานะครับเราก็จะเจอเป็นเรือนไทยนะครับ ก็จะมีที่นั่งนะครับที่นั่งให้เรานั่งนะครับ ตรงนี้ก็มีนะครับที่นั่ง บรรยากาศดีนะครับ ตรงเรือนไทยนะครับนั่งตรงนี้ก็ได้นะครับถ้าร้อนนะครับก็จะมีพัดลม หรือว่าเรานั่งตรงนั้นก็ได้นะครับได้หมดเลย อันนั้นก็จะเป็นห้องมีแอร์เหมือนกันนะครับ ดูบรรยากาศนะครับบรรยากาศดีมากนะครับ ไม่คิดนะครับว่าจะมีคาเฟ่แบบนี้นะครับการเดินทางเข้ามาก็จะค่อนข้างลำบากหน่อยนะครับเพราะว่าทางมัน เป็นทางลูกรังนะครับทางดินเข้ามานะครับถ้าเข้ามาผิดทางเข้ามาตามแมปนะครับ มันก็จะ พาเราเนี่ยไปทางที่ลูกรังทางไม่ดี ที่เข้ามาเมื่อกี้นะครับ
อ๋อโอเคจ้ะเดี๋ยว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 เอาใส่ถุงให้ สแกนไหม ไม่ต้องเลยค่ะเดี๋ยวจ่ายเงินอ๋อสแกนได้ อ๋อโอเคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใส่ถุงให้ ไม่ต้องไปค่ะอ๋อสแกนได้ อ๋อโอเคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใส่ถุงให้ ไม่ต้องไปค่ะอ๋อสแกนได้ อ๋อโอเคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใส่ถุงให้ ไม่ต้องไปค่ะอ๋อสแกนได้ อ๋อโอเคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใส่ถุงให้
บริเวณทางเดินมาตรงนี้นะครับ มันจะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำอยู่บริเวณตรงนี้ เดี๋ยวพามาดูนะครับว่า ห้องน้ำดีแค่ไหนนะครับ ก่อนถึงห้องน้ำนะครับ ก็จะมี ที่นั่งนะครับ ก็จะเป็นสระบัวนะครับ น้ำไหลลงมา ไม่รู้ว่าไหลมาจากตรงไหนนะครับ อ๋อ ตรงนี้มันเป็นคลองเล็กๆนะครับ ตรงนี้เป็นคลองเล็กๆ ห้องน้ำชี้มาทางนี้นะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำชายหญิงนะครับ ก็ จะมีโซน private นะครับ โซน private ก็น่าจะ เป็นโซนของบ้านของเจ้าของนะครับ ก็ห้ามเข้าไปนะครับ อ่า มาดูห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็จะมี ห้องน้ำเป็นโถฉี่นะครับ แล้วก็เป็นห้องส้วมนะครับ แยกชายหญิงนะครับ ตรงด้านหลังนะครับ เป็น glass house นะครับ นี่นะครับ มี glass house แล้วก็มีปลา ตรงบริเวณ ข้างร้านนะครับ บรรยากาศชิลมากนะครับ ก็จะมีบ่อปลาแรดนะครับ บ่อปลาแรด มีหลายตัวนะครับ อยู่ตรงนี้เป็นน้ำตกเล็กๆนะครับ ก็ธรรมชาติมากนะครับ ตรงนี้ตรงบริเวณ กลาสเฮาส์นะครับ ถือว่าบรรยากาศดีนะครับ ข้างร้านเราก็เดินมาได้นะครับ มีน้ำตกเล็กๆนะครับ อยู่ข้างร้านนะครับ เป็นน้ำตกที่ร้านเขา สร้างขึ้นมานะครับ ตรงบ่อตรงนี้ไม่มีปลานะครับ น้ำก็จะไหลลง ตรงบริเวณข้างร้านนะครับ จะมีคอกกระต่ายอยู่นะครับ เนี่ย จบแล้วนะครับสำหรับการรีวิวคาเฟ่นะครับคูณคาเฟ่นะครับ อยู่พัทยานะครับ ก็จะให้ดูประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ